การตรวจสุขภาพแบบเหมารวมหรือตาม package ดีไหม และการตรวจสุขภาพยิ่งบ่อยยิ่งดีใช่หรือไม่ ใน EP นี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ การตรวจสุขภาพควรตรวจตามความจำเป็นและให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับอายุเพศและปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ไม่ใช่ตรวจแบบเหมารวมแบบเดียวกันทั้งหมดทุกคนและทุกครั้งนะคะ การตรวจแบบเหมารวมเป็นการตรวจเกินความจำเป็น นอกจากทำให้สิ้นเปลืองแล้วยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงจากวิธีการตรวจบางอย่างอีกด้วยนะคะพอมาถึงตรงนี้หลายคนก็กระจ่างแล้วใช่ไหมคะว่าบางโรงพยาบาลบางสถานบริการนะคะเขามีแพ็กเกจการตรวจสุขภาพ เราจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปตรวจเหมารวมแบบนั้นได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการตรวจสุขภาพยิ่งตรวจบ่อยยิ่งดีใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะร่างกายคนเราไม่ใช่เครื่องยนต์จึงไม่จำเป็นต้องตรวจทุกปี แต่ว่าควรตรวจตามระยะเวลาและความจำเป็น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศ และโอกาสเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย อาทิเช่นนะคะ ระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ไม่แนะนำให้ตรวจในเด็กทุกคน ยกเว้นเด็กที่อ้วน หรือในผู้ใหญ่ที่เคยตรวจแล้วไม่ได้เป็นเบาหวาน หรือว่าไขมันในเลือดปกติก็ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกปีนะคะสำหรับน้ำตาลในเลือดสามารถเว้นไปตรวจทุก 3 ปี ยกเว้นอายุมากกว่า 60 ปี ควรที่จะตรวจทุกปี และสำหรับไขมันในเลือดควรตรวจทุก 5 ปีนะคะ แต่ตอนนี้มีเพิ่มเติมนิดนึงคือประชาชนที่มีอายุ 35 ขึ้นไปนะคะ ควรจะต้องรับการตรวจเบาหวานทุกปีนะคะ ทีนี้มาดูประเด็นต่อมา สตรีที่เคยตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธีที่เรียกว่าการเก็บเซลล์โดยวิธีพื้นฐานนะคะก็คือแป๊บสเมียร์นั่นเอง แล้วพบว่าปกติก็สามารถเว้นไปตรวจทุก 3 ปีได้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ อยากตรวจทุกปีในสตรีที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ก็สามารถตรวจได้ในทุกปีได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า เราควรตรวจบ่อยๆหรือไม่ ดร.ปุ้ยก็ยกตัวอย่างให้คุณได้ฟังแล้วว่าตรวจแบบไหนควรจะตรวจทุกปีและตรวจแบบไหนควรจะเว้นแล้วก็มีระยะของการตรวจไปพิจารณาตัวเองแล้วก็ลองทำตามดูนะคะทีนี้เราก็จะไป EP ถัดไปเราจะรู้เรื่องวิธีการตรวจสุขภาพที่มีประโยชน์และมีโทษอย่างไรไปติดตามกันในตอนต่อไปนะคะกับดร.ปุ้ยรณิดาพอดแคสต์ค่ะ